ลูกเอ๋ย อ่อนโยนไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ พ่ออยากให้ลูกจำไว้ให้ขึ้นใจ เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน คนที่อ่อนโยนคือคนที่แข็งแรงพอที่จะควบคุมตัวเองได้ คนอ่อนโยนรู้จักยับยั้ง ไม่ใช่ยอมแพ้ รู้จักให้อภัย ไม่ใช่ไม่สู้ รู้จักฟัง เพราะมั่นใจในความคิดของตัวเอง ในทางกลับกัน คนที่ดูแข็งกร้าว บางครั้งแค่กลัว กลัวโดนเอาเปรียบ กลัวถูกมองว่าอ่อนแอ แต่ท้ายสุดก็แพ้ให้กับอารมณ์ของตัวเอง พ่ออยากให้ลูกเลือกเป็นคนที่อ่อนโยนที่เด็ดขาด อ่อนโยนต่อคนอื่น แต่เด็ดขาดต่อหลักการของตัวเอง ยิ้มได้ แต่ไม่ถอยจากสิ่งที่ถูกต้อง ให้อภัยได้ แต่ไม่ยอมให้ใครข้ามเส้นศักดิ์ศรี จำไว้นะลูก อ่อนโยนคือพลังของคนที่เข้าใจโลก ไม่อ่อนแอคือพลังของคนที่เข้าใจตัวเอง เพราะท้ายสุดความแข็งแรงที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่กล้ามเนื้อ แต่อยู่ที่ใจที่ยังอ่อนโยนได้ แม้เคยเจ็บมาแล้ว